B C D กลางกี่องศาเล่นความรู้อะไรบ้างเนี่ย ฉาบหาตัวนี้
ตัวนี้37
บางครั้งโจทย์ให้มามันก็ยังน้อยเกินไปในการที่จะคิด คือจริงๆแล้วเนี่ยมองเห็นว่า37เนี่ยถามตัวเองว่า37นี่คือมุมที่ส่วนโค้งใช่ไหม
ครับ
37นี่เกิดจากอะไรเกิดจากสตาร์ทจาก C สตาร์ทจาก
B
B ใช่ไหม สตาร์ทจากตรงนี้อย่างนี้ไม่มีจุดศูนย์กลางมาเกี่ยวข้องว่าไม่ดีเลยปกติเราใช้จุดศูนย์กลางมาเราเคยผ่านจุดศูนย์กลางมาด้วย ตรงนี้แล้วมันก็ไปแตะแค่ข้างเดียวแล้วเขาสอนมาเราทำไม ว่าไปแตะตรงนู้นไปแตะตรงนี้ได้37หมดแต่ขีดเส้นในรูปไปให้แค่ตัวเดียว เอ้างั้นก็ซนขีดเพิ่มเองสิ เอาใหม่ สมมุติถ้าขีดจากตรงนี้สตาร์ทจากนี้นะเราขีดขึ้นไปตรงนี้ได้37อ้าวเราต้องขีดมาข้างนี้ก็ได้37ด้วยขีดไปนี้ก็ได้37ด้วยขีดไปนี้ได้37ด้วยแต่เราไม่ขีดเรื่อยเปื่อยหรอกเราพยายามขีดให้มัน ทับ ตัวเดิม แล้วก็กลับมาลงที่ B สร้างเองตรงนี้37ด้วย
ถ้างั้นมุม BCD ก็เป็น37อะสิ
B C D ตอบ37ด้วยครับ แต่37มันต้องมีเหตุผลกำกับมันคืออย่างนี้ สามเหลี่ยมใดๆก็ตาม ขยายขึ้นมานะ ที่ลากเส้นจากจุดยอดลงไปตั้งฉากกับข้างล่าง
คือมันจะแบ่งครึ่งครึ่งเส้นขอดใช่ไหมครับ
ใช่มันแบ่งครึ่งเส้นขอดพอดี
อ๋อ มันเลย37
มันก็เลย37ด้วย อ่ะ จบเลยนะ วิธีการ คือข้อใหญ่ใจความข้อนี้คือ มันถามเรามันถามกันก็ถามเราตัวเราเองว่าจดนะครูขอถอยหลังนะเหมือนกับเฮ้ยทำไม มันมีอะไรดลใจให้คุณวาดอย่างเงี้ย และเกิดเป็นมุมนี้เท่ากับ37อ๋อสิ่งที่ดลใจเหรอ ให้มาทำอะไรล่ะ ให้มาแค่เหมือนกับ ให้มาแค่นี้ทำไมอ่ะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ทำไมให้มาแค่นี้ ให้มาทำไมให้37มาแค่นี้ ทำไมไม่ให้37ตรงที่อื่นบ้าง เราจะเป็นยังไงดีล่ะที่อื่นบ้างก็เส้นเก่าที่เขาเขียนไปแล้วคือเส้นหนึ่งตรงนี้นี่ไงเขาแอ
อ๋อ
บหลอกว่าให้เราขีดเพิ่มเองตรงนี้ เอานะ ผ่านไปนะครับข้อถัดไป
ครับ
วงกลม แล้วก็บอกว่า O ทีนี้ผ่านจุดศูนย์กลาง D ขึ้นมาหน่อย A O B แล้วก็ ตรงนี้ชื่อ C โอ้ย แค่วาดก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวตรงนี้ต้องฉากแน่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขานี้มีสัญลักษณ์ใหม่ สัญลักษณ์ความขนาน เขาบอกเขาจะสร้างเส้นอีกเส้นหนึ่งให้ขนานกับเส้นนี้โดยผ่านจุด O เขาสัญลักษณ์ความขนานไปตรงนี้
อืมครับ
แล้วก็ลากเชื่อมตรงนี้ และตรงนี้ชื่อ D เขาให้มุมตรงนี้18องศา
อืม
โจทย์ถามหา ADO ตรงนี้กลางกี่องศา
อืมขนาดนี้
อุตส่าห์ให้ AOB มาเต็มเส้น แล้วก็ลากเส้นมาแตกขอบให้ด้วย ไม่วายซนซะก่อนใส่ก่อน กี่องศาครับ
อืม 90ครับ
90 พอเรารู้ว่าสามเหลี่ยมตัวเนี้ย ได้ 90 ตรงนี้ 18 ต้องซนต่อ หาเลยตรงนี้เท่าไหร่
ก็เป็น98
72 ป่ะ
ครับ108ครับได้มันได้72
72 นะ
ใช่
72 องศา ทีนี้ เส้นตรง เส้นขนานวางอยู่ มีเส้นขนานวางอยู่ให้ขนานก่อน และมีเส้นตรงตัดผ่าน มุมนี้กับมุมนี้เท่ากันไหม
เท่ากันครับ
ใช่ไหม มีเส้นขนานอยู่ และมีเส้นตรงไปตัดผ่านเส้นขนาน มุมตรงนี้เท่ากัน เท่ากันด้วย มุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่ ซี่เดียวกันของเส้นตัด ต้องเข้ากัน 72 ตรงนี้ก็
72
72
72 ด้วย
อืม
ใช่ไหมครับ 72 ตรงนี้ 72 ด้วย ได้คำตอบยัง ยังอีก ไปใช้ความรู้ตัวนี้อีกทีนึงอีก
ได้แล้วค่ะ
ได้ป่ะไง
ยังเอ๊ะกำลังคิดอยู่เอ๊ะ
ทีนี้มันกำลังเรา 72 เป็นมุมของสามเหลี่ยม ADO เอามาดู ADO กัน ADO รู้ตรงนี้ 72 แต่โจทย์ให้หาตัวนี้ แต่ในรูปตัวเนี้ย O ไป A กับ O ไป D มันคือ
อ๋อหน้าจั่ว
รัศมี มันก็หน้าจั่วอีกแล้ว มันก็กลายเป็นพูดถึงสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีมุมยอดคือ72องศา180โดนหักไปที่72เหลือ8 17ลบ7เหลือ108
ก็เอา108มาแบ่งครึ่ง
ใช่
เป็น54
แบ่งครึ่งเสียก็เหลือ54เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ
54
54
อ๋อ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปข้อถัดไปขอสรุปความรู้มันหน่อยสิจดไว้ก่อนนะ สรุปแล้วตอนนี้ ความรู้เดิมๆเลย เดิมๆเลยที่ไม่ได้ซวยแน่ มุม1บวกมุม2บวกมุม3ได้180องศา จริงไหม
จริงครับ
3 มุมนี้รวมกันต้องได้180องศา ถ้าไม่ได้ยุ่งแน่เลยเนี่ยถ้าความรู้เดิมไม่รู้เนี่ย2ถ้าบังเอิญเป็นหน้าจั่ว หน้าจั่วมุมนี้คือมุมยอดคือมุม1นี่คือมุม2ตรงนี้คือมุม3มุม2เท่ากับมุม3
อืม
เอาละหน้าจั่วใช้อีกแล้ว ที่ผ่านมานะ มีนี่มีหน้าจั่ว มีอะไรกว่า แล้วก็จริงๆแล้วน่าจะรู้ต่อเลยเดี๋ยวอาจจะต้องมี สามเหลี่ยม และมีอันนึงมุมเกินออกมาข้างนอก เส้นเกินมานอกเพื่อเกิดมุม ตรงนี้ชื่อมุม1ตรงนี้ชื่อมุม2ตรงนี้ชื่อมุม3เอาเรารู้ว่า1บวก2บวก3มันได้180แล้วล่ะแต่ตรงนี้นอกนี่คือ4เขาบอกว่ามุม1กับมุม2เนี่ยถ้าเอามาบวกกันจะเท่ากับมุม4
อ๋อ
นี่คือความรู้อีกอันหนึ่ง ก็คือหลักๆวิธีการยังไง1บวก2บวก3 180ละแต่ว่า33ตรงเนี้ยถ้าเรายกไปดูมุมด้านนอกของอีกฝั่งหนึ่งตรงเนี้ยคือ4เนี่ย4เท่ากับ1บวก2เพราะฉะนั้นสรุป คุณให้นี่มาคุณให้นี่มาแล้วคุณถามตัวนี้สบายผมเอา2ตัวนี้มาทำไม
บวกกัน
บวกกัน นี่คืออีกอันนึงที่ต้องใช้แน่ๆเดี๋ยวอาจจะต้องมี เท่ากันหมดเลยมุมละ
บวก 60
60 องศา ด้านเท่า เห็นนะครับไปดูข้อถัดไปครับ เอาพิสูจน์ไม่เอา ครูข้ามพิสูจน์ไปครูไปเอาเรื่องมุมเลยแล้วกัน มา โจทย์พวกนี้ซ้ำๆบ่อยๆนะไม่ต้องไปเจอเยอะๆแล้วจะได้เอง นะครับ มี O มี A มี B ปึ๊บ แล้วเขาบอกตรงนี้ฉาก ตรงนี้ A ตรงนี้ B ตรงนี้ O นะ แล้ว ก็คือพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บอ๋อแสดงว่าเขาลาก A ไปหา O แล้วลงมาลง
อืม
B และตรงนี้ได้ 90 และแถมสำคัญเขาทำง่ายกว่านี้เขาเอา A ขึ้นไปที่ขอบบ้าง ไปหาจุด C แล้วก็ลากกลับมาที่ B ภาวนาเถอะ เพียงถามหา ACB เถอะ อ้าวโจทย์ถาม ACB จริงด้วย
ครับ
ครับพี่ยศครับ ตอบอะไรครับ45องศานะ
45ครับ
ครับ